สัญญากับสามี เอ๋ อรชัญญา เผย ไม่คิดว่าจะรักศพสามีได้ ไม่เคยเข้าใจความรักค่ะ จะอยู่กับศพได้ เอ๋ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเจอวินัยไกรบุตรมาหลายคน ใส่ชุดขาวมา มีถ่ายคลิปลูกก็เจอตกใจกันทั้งโรงเรียน น้องโฮอยู่ให้ได้อีกสามนาทีไม่ได้ ทุกปมอาจารย์ไพศาลให้มาลงที่เอ๋ หนุ่มคงกระพันได้เผยคลิปคำสั่งเสียสุดท้ายเมฆวินัยไกรบุตร ลาก่อนเพื่อนรัก part สองได้เปิดใจว่า นาน้องสาวของวินัยไกรบุตรเล่าเหตุการณ์วันเสียชีวิตของพี่ชาย วันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่เสียชีวิตนาไม่ได้กลับบ้าน ยังบอกเลยว่าวันนี้ไม่กลับคืนนี้พีคสุดท้ายของเฮียเมฆ งายยังไงก็ต้องบอกว่าเที่ยงคืนให้ได้ค่ะ รู้ว่ามีเซนส์ของเราเอง เราก็เลยต้องถึงเที่ยงคืนให้ได้ ถ้าผ่านมันไป ยังไงเขาก็ไม่ไปค่ะซึ่งน้องสาวยังบอกว่าพี่ชายอยากดูดวง เขาเลือกไพ่เอง มีนาคมนี้จะได้จัดคอนเสิร์ตไหม เมษาเขาจะหายไหม พฤษภาจะได้กลับบ้านหรือไม่ เราก็ภาวนาเปิดได้ไพ่ดีหมด เขามีกำลังใจค่ะ ซึ่งเรามาเปิดเอง พี่น้องเราสื่อถึงกันไพ่ขึ้นมาเดินทางกลับบ้านเก่า แต่เราใจคิดบวก ใครมาบอกว่าพี่เมฆใกล้ตาย ก็โกรธตายเลยนะ เพราะพี่เราใครถามกี่ครั้งก็บอกว่าพี่เมฆนั้นรอดค่ะ ซึ่งทางด้านเอ๋ อรชัญญาเผยว่าบอกว่าจะอยู่โรงพยาบาลวันที่ ยี่สิบ สักพัก พยาบาลวิ่งมาพี่เมฆหัวใจหยุดเต้น ปั๊มหัวใจเป็นชั่วโมงก็ไม่กลับ หมอประกาศเสียชีวิตเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีของวันที่ ยี่สิบ มีนาคม น้องนาโฮเลยค่ะ ซึ่งนาได้กล่าวบอกว่าตอนหมอบอกว่าพอแล้ว มัน ยี่สิบสามจุดสี่เจ็ด ตอนถอดเครื่องมือ ตอนถอดเขาขาน ยี่สิบสามจุดสี่เก้า ตอนบอกหมอพอแล้ว เราก็เดินเข้าไปกระซิบข้างหูว่าทำไมอยู่ให้ถึง นาแค่สามนาทีไม่ได้ ทำไมถึงอยู่ให้ไม่ได้ เราก็ร้องปล่อยโฮเลยค่ะ เขามาคิดอีกทีมันก็สายไปแล้ว ซึ่งเอได้เผยตอนหมอประกาศว่ายังมีความหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ พี่เมฆจะฟื้นจนตีสองก็เอาเข้าห้องดับจิตในระหว่างนี้ควรเปลี่ยนชุดให้ ชุดที่เขาชอบ ถ้าเขาแข็งตัวจะใส่ลำบาก ก็กลับเอามาใส่เสื้อผ้าแล้วไปคุย แล้วก็ไปกอดไปหอม ซึ่งถามว่าคำสั่งถึงเมียรักเอได้กล่าวว่าก่อนเสียเขาไม่กี่เดือนนั้น เขาได้พูดคุยกับเอว่า เขาจะไม่มีคนอื่นและไม่อยากให้เอมีใคร เอบอกเขาว่ามีแค่พี่คนเดียว เอก็โคตรเหนื่อยแล้ว เอไม่คิดจะมีใคร แค่หาเงินเลี้ยงลูกก็จะตายแล้วค่ะ เขาคงกังวลว่ามีลูกสาว